สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งและก็การแบ่ง partition สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ Hard Disk หรือว่า SSD หรือว่า M.2 มาใหม่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดตั้งยังไง แล้วก็แบ่ง partition ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแยกเป็น สอง แบบนะครับ อันนี้ก็เป็น SSD ที่เป็น SATA นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น M.2 ส่วน M.2 นะครับก็จะมีแบบ SATA ด้วยนะครับ ที่วิ่งความเร็วเท่ากับ Hard Disk SATA แล้วก็แบบ NVMe ตัวนี้ก็ความเร็วก็จะสูงหน่อยก็จะแบ่งเป็น Gen อีกนะครับ อาจจะมี Gen สาม Gen สี่ สำหรับ Hard Disk กับตัว SSD สองจุดห้า ที่เป็น SATA นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับก็เหมือนกัน เพราะว่ามีซ็อกเก็ตที่ใช้เสียบเหมือนกัน ก็จะมีในส่วนของสายไฟเลี้ยง SATA และก็สายข้อมูลที่เป็นสาย SATA ส่วน M.2 ก็ไม่ต้องเสียบอะไรเลยนะครับ เราแค่เสียบตัว M.2 ลงไปในเมนบอร์ดก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งตัว M.2 นะครับ อันนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับว่าเมนบอร์ดของเราใส่ M.2 ได้กี่ตัว เหมือนตัวนี้ก็ใส่ได้สองตัว ก็ปกติตัวข้างบนจะใส่เป็นตัวหลักใช้สำหรับการรัน Windows ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็ใช้เป็นสำรองได้ ปกติก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเสริมที่เราจะใส่กันวันนี้ก็จะมีช่องนี้ บางคนก็อาจจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้วิธีใส่ตัวยึด M.2 นะครับ ก็จะมีเป็นแบบหัวพลาสติกแบบนี้ แล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นน็อตนะครับ เป็นน็อตขันได้เลย ส่วนเป็นพลาสติกก็ดึงขึ้นมา แบบนี้นะครับ วิธีใส่นะครับ ให้เราดูขาตัว M.2 ด้วยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีรอยบากอยู่ก็เสียบไปเลย นี่นะครับ เสียบแบบนี้ เสียบแล้วนะครับ ก็ดันลงมา แล้วก็ใช้ตัวพลาสติกนะครับ ยึดหรือว่าเป็นน็อต M.2 ก็ดูแบบของเรานะครับ ถ้าจะมีขายึดน็อตก็ใช้น็อต ตัวนี้ก็ใช้พลาสติกเสียบเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการติดตั้ง M.2 ก็ง่ายๆ ต่อไปเป็นวิธีการติดตั้งสำหรับตัวฮาร์ดดิสก์ หรือว่า SSD ขนาด สองจุดห้า หรือว่า สามจุดห้า เราจะต้องใช้สายส่งข้อมูลที่เรียกว่าสาย SATA แบบนี้นะครับ ลองดูว่าเพื่อนๆในเคสมีเหลือไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ซื้อประมาณสัก สามสิบ บาท ให้นำสายตัวนี้นะครับมาเสียบที่ตัว SSD หรือว่าฮาร์ดดิสก์ สังเกตดูร่องฟันตัวนี้นะครับ ก็จะมีแนวลงมาที่เป็นขีดลงมานะครับ อันนี้ก็มีเช่นกัน ก็เสียบให้ตรง แบบนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เสียบที่เมนบอร์ด ช่องเสียบ SATA ในเมนบอร์ดนะครับ ให้เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ใครจะเรียงตามหมายเลขหนึ่ง สองก่อนก็ได้นะครับ ก็ดูร่องเหมือนเดิม ก็จะมีรอยขีดมานะครับ นี่นะครับ รอยขีด ก็เสียบได้เลย ต่อไปนะครับ ให้เราเอาสายจากตัว power supply ที่เป็นหัว SATA ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สังเกตดูตรงนี้ก็จะมีร่องเหมือนกัน นี่นะครับ อย่าเสียบผิด เดี๋ยวไฟลุก ก็พยายามดูให้ดีนะครับ อย่าเสียบผิด อันนี้ก็เสียบแบบนี้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD แล้วก็การติดตั้ง M.2 ต่อไปเราก็ไปดูวิธีการแบ่ง partition เมื่อเราติดตั้งแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับ ก็ไปที่ This พี ซี ก็ให้คลิกขวาแล้วก็เลือก Manage ส่วนคนที่ไม่มีไอคอน This พี ซี นะครับ ก็กดที่ปุ่ม Windows ตรงนี้ได้เลย แล้วก็พิมพ์ว่า Computer Management นี้นะครับ ก็จะเจอ Computer Management ก็คลิกเข้าไปเลย ไปที่ Disk Management ถ้าเราซื้อ SSD มาใหม่นะครับ ไม่เคยติดตั้งมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาว่ามันตรวจพบดิสศูนย์ ให้สร้าง partition เป็นแบบไหนนะครับ ก็มี เอ็ม บี อาร์ กับ จี พี ที ถ้าพื้นที่เยอะๆ หรือว่าเป็น Windows ใหม่ๆนะครับ ก็เลือก จี พี ที ไปได้เลย ถ้าเป็นคอมเก่าๆ ก็เลือก เอ็ม บี อาร์ อันนี้ผมก็เลือกเป็น จี พี ที อันนี้ก็เป็นดิสศูนย์ที่เราใส่มาเมื่อสักครู่นะครับ เป็นตัว M.2 สามารถดูยี่ห้อได้ก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Property นี่นะครับ ยี่ห้อที่ใส่เมื่อสักครู่ ตอนนี้เรามีพื้นที่ว่างอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบแปด กิก ก็คลิกขวาเลือก New Simple Volume กด Next นะครับ ก็จะแบ่งกี่ไดร์ปกติพื้นที่ สองร้อย กว่ากิกนะครับ ก็แบ่งได้เดียวเต็มไปเลย สมมติว่าผมจะแบ่งสองไดร์ให้ดู อาจจะไดร์แรกก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิกนะครับ ก็กด next ก็เลือกเป็นไดร์ D ก็เป็น เอ็น ที เอฟ เอส กด next finish อันนี้ก็สร้างได้ดีให้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิก ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ นี่นะครับได้ดี จะแบ่งอีกไดหนึ่งก็คลิกขวาเหมือนเดิม next ก็พื้นที่เหลือประมาณ หนึ่งร้อย ก็เป็นได E นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ไดใหม่มาเป็นได D กับได E สมมติว่าต้องการจะลบนะครับ จะแบ่งใหม่เป็นไดเดียวเลย ก็คลิกขวาเลือก delete volume ทั้งสอง แต่ผมจะแบ่งเป็นไดเดียว ก็พื้นที่ทั้งหมดเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งและก็แบ่ง partition สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อตัว hard disk หรือว่า SSD หรือว่าตัว M.2 มาใหม่ แล้วก็ติดตั้งไม่ถูกนะครับ แล้วก็แบ่ง partition ไม่เป็นนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ